สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมไฟในแอดเฟรตี้ภาคแรกเกมแนวโซ r เวอร์คอร์เลนะฮะซึ่งผมจะเล่นจากในโทรศัพท์ละกันเพราะในคอมผมไม่มีอ่าอันนี้ก็เพิ่งมาเล่นแต่ก็พอรู้ที่เล่นมามั่งเพราะว่าเคยเล่น Night um ไฟในแอดเฟรตี้ยไม่ใช่วันในแอด f ฟรตี้แล้วผมก็เคยดูคนอื่นเล่นมาอยู่เดี๋ยวอันนี้คือเล่นจริงครั้งแรกเดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับคืนที่หนป โอเคมาอันนี้เปิดไฟปิดประตูเหมือนกับภาคนะั้นไม่ไม่ใช่เหมือนกับภาคนะั้นเพื่อนเหมือนวันนั้นแอดฟัมตี้ ừ, มีแบบปิดประตูโอ้ประตูเทพมากเคกล้องอยู่ข้างล่าง ừ, ทำไมมันแบตพัดลมอ่ะกับไฟ <Hello. S 1> ค่้ยไม่ดีเลยมีคนโทรมาสวัสดีครับ <Hello. S 1> How a r อยู่อั f ฟา e thank you and you อืมไม่ได้ยินเลยอะอ๋อได้ละได้ละเมื่อกี้มันเสียงหายเขาพูดอะไรสักอย่างเรอ๊ะหรือผมละมือนี่ไงพูดเออเนี่ยได้ละเออใช่ใช่ใช่ได้ละพูดถึงวิการับมือใช่ไหมแต่พอดีผมแป๊บมาออกโทษทีนะครับโอเคเปิดกล้องขึ้าดูยังอยู่ครบ อันนี้คือฮอร์ใกล้กับกับตัวเราพิซซ่าตัวที่ยอออกมาก่อนตัวอะไรกระต่ายสีโออตัวฟ็อกซี่คงไม่มาตั้งแต่คืนแรกเนาะถ้ามานี่ก็ไม่ไหวนะจ๊ะผงไมต้องดูฟ็อกซี่หรอก ยังไม่มีตัวไหนขยับเลยดีไล้์แล้วมันต้องขยับมากหรอสงสัยเพราะโฟนกายพูดเพื่อใครไม่ดูว่าในคนที่คุยอยู่เนี่ยเรียกว่าโฟนกายกันนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นตัวดีนะครับแต่ในฟอร์ับออนไลน์คือแบบ มัันนไว้คุยกฟังเสียงน่าจะต้องสาคัญคือเห็นผมเคยเห็นบางคนเขาเล่นอ่ะเขาแทบเขาเปิดกล้องนั่นแหละแต่พอมันใกล้มาเขาจะฟังเสียงเดี๋ยวเลยเดี๋ยวผมจะลองดูผมจะแบบเปิดกล้องพอรู้ว่าใกล้มาปุ๊บฟังเสียงพอมาปุ๊บเช็คแล้วก็ปิดประตูเย ไม่มีใครขยับเลยเอออย่าอย่าขยับเลยคืนนี้อย่าขยับเลยมันช่างเป็นคืนที่สงบสุขจริงๆจดีลัะเลโอ้ยตัวเอกเรานี้ไม่ง่วงมั่งไงเนี่ยมันชื่ออะไรถามพี่ก่อน ชื่ออะไรครับโอเแบร์เปอ G 19, G 19, G 19. ร์เซ็นแล้วเกมของมือถึงประมาณสี่นาทีต่อคืนมะจำไม่ได้ผมจะพยายามไม่ให้ตายดีกว่าอมชาเลนโนเดตคืนหนึ่งสองสามสี่ห้าก็น่าจะพอได้แต่คืนหกไม่น่าไหวคัสตอมไหนยี 20, 20, 20, 20. ่สิบยี่สิบยี่สบยี่สิบเสียดายภาคนี้ไม่มีเออต,ตัวตุ๊กตาเวลาชนะในแต่ละดานไม่มี อย่างภาคสองอ่ะผมไปดูช่องหนึ่งมาเขาาบอกว่าถ้าสม,มุิยี่สิบยี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ยได้อะมันจะได้โทเคนพิเศษเวยซึ่งมันน่ารักผมอยากให้มีในภาคเนี้ยเดี๋ยวได้เดี๋เด,ด,ด,ด it's me it's me y o u it's me คืออะไรยังไม่มีใครมาใช่ไหมอืมจะขึ้นในตกใจเพื่อสนุกอะ่ะฮะสนุกอะ่ะปิดปิดประตูทั้งคืนเลยนะ าไปเลยเออวันดีครับไม่ต้องเดินมานั่นแหละครับยืนยืนอยู่บนเวทีไว้นั่นแหละครับพี่ดีแล้วพี่เออบอนนี่เดอะบอนนี่โอเคตรงนั้นไปเลยครับไม่ต้องเดินมาหรอกครับไม่ได้คิดถึงครับอยู่กับพี่เลยครับอยู่กับพี่เลยขอหยายไปแบตหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่ ปีสามแล้วอันนี้คือครึ่งทางแล้วใช่ไหมแบตไม่เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นก็โอเคแล้วอิสมีไม่ขึ้นมาแล้วอิสมี s <S เห็นเขาบอกเออจังหวะมันน่าจะหายไปได้แล้วทนะ่าโคเดนเฟดดี้นี่เจอ,อยังไงเนี่ย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับพอดีอยากเจอ g เด d e n f ดด t y รู้สึกว่า golden f ม t t y จะโผล่มาบ่อยกว่าอีกอาจจะเพราะว่ามันมีคืนเดียวอะไรงี้มั้งครับอขอโทษเรื่องเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับถ้าทุกคนได้ยินอ๋อเห็นตอนระหว่างผมกำลังอัดคลิปอยูน่นะครับ f i n a n l fatty plus ลงสตรีมแล้วด้วยใครอยา แบบมันยังไม่เปิดให้โหลดหรอกครับแต่มันลงสตีมมาแล้วแปลว,ว่าใกล้ให้ซื้อแล้วซึ่งผมไปดูมามันรู้สึกว่าเป็นเกมที่สมจริงกว่าภาคนี้อกีก็เพราะมันเป็นเกมแบบใหม่นะอันนี้ก็เกมเก่าแล้วแต่ผมก็ยังชอบสไตล์ของเกมนี้ดีเรียกว,ว่าตอนเด็กๆตอน,ตอนมาแจกฟรีผมโหลดเล่นมาทุกภาคที่มันแจกฟรีอะ่ะสองสามสี่อะ่ะผมเล่นเลยแต่ก็เล่นแบบไม่ค่อยรู้อะไรนะตอนนี้กเ็เริ่มรู้แล้ว อภาคหนึ่งเมื่อก่อนมันอ่าเป็นเกมเดียวที่ไม่ฟรีหายไปไหนเนี่ยอยู่นี่ใช่ไหมโอเคอันนี้คือห้องแบบปิดปิดเละตีสีแล้วไม่ต้องมาเห็นหน้านะครับไม่ต้องมาเห็นหน้าครับปิดปิด,ปด,ปด ปิดปิดๆๆปิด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 พระหัวไม่ได้ทำอะไรเลยนี่คืยังอยู่ใช่ไหมตรงนี้มันมองไม่ค่อยชัดเลย,ย,ยขยับเขาไมเอ้ยเหมือนไม่อยู่แล้วนะ ไม่เห็นขาคุณเหรอเห็นเป็นผ้านี่ไงว่าแล้วมาแล้วโอเคใกล้แล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงดูเงียงเงียงหูฟังแล้วอ้าวชิกา่ากูหายชิคเรือชิกขาหรือชิคเกนชิกา่าหายไปไหนชิก่าคุ้งยังไม่มาอีกอ่ะโผลมาให้หลอนเพื่อสนุกอ่ะ โอ้ยผมเกลียดจำสแกรแบบนี้แล้วยิ่งจำสแกรแบบไม่รู้ตัวแบบ,บวิ่งมาเออตกใจเลยนะแบบวิ่ฟ็อกซี่วิ่งมาแบบอะไรตอนไหนปิดประตูแทบไม่ทันแน่เลยที่อยู่นานเกินแล้วนะเพื่อนกลับไปได้แล้วพี่เออผมรู้ว่าพี่เท่แต่เดี๋ยวผมค่อยชมผ่านกล้องก็ได้ชมแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบฮิการิกามาแล้ว เอาพิซซ่าแล้วกลับไปที่ได้ไหมตีห้าแล้วปิดประตูเลยนีน่ไอ้นี่ไม่ยอมไปสักทีโอ้ยคือคือแบบอ่าหายหายอีกไปไหนเนี่ยโอ้ยอไปแล้วเปิดดีโอเคอยู่สองข้างเลยไหมครับแบตเลยเยอะมากนี่แค่คืนแรกเองนะ บุกมาสองตัวแล้วเหรออาวหายอาวไม่อยู่เอา้าอะไรเนี่ยกลับไปที่เดิมเพื่อจุฟ็อกซี่มาตั้งแต่คืนแรกเลยเหรอเหมือนเฟดดี้หายเมื่อกี้ฟ็อกซี่มาแล้วโหแปลกนะนะนี่คืนแรกนะมาทุกตัวแล้วเหรอ,อยั่เป็นโกเดนปิดซะเลยนี่แหละผมบอกเลยอ่าเรียบร้อยพอปิดหกโมงปั๊บ เอเต้นเย yeah. อ่าคืนที่สองต่อสิครับรออะไร <c oughs> ผมจะไม่ตายคราวนี้มันน่าจะมารัวขึ้นแล้วชิก้าจะมาแล้วด้วยเพราะข้าราเกีชิก้าไม่ได้มาฟ็อกซี่ก็น่าจะเปิดตั้งแต่ดีสามละสองเอ็มคือเที่ยงคืนคือไปนอนเอาเวลาไหนไปนอนครับ มสวัสดีครับคนขายพิซซาปะครับช่วยเอาพิซซาไปให้คุณชิกา้าหรือชิกเก้นนะครับพอดีมันหิวนะครับผมรู้สึกไม่ดีเลยถ้ามันจะมากัดหัวผมอะ่ะผมตกองอูิดังนั้นคุณเอาพิซซาไปให้มันด้วยนะโอเคเอ้ยอย่ามองผมอย่างนี้สิเดี๋ยวอย่ามองผมไม่ผมจะให้เฉพาะชิกา้าเท่าน,นั้นที่จะได้กินพวกคุณไม่ต้องกินเข้าใจโอเคหันกลับไปแล้ว แล้วเขาเข้าใจอย่ามาขามือผัวผมแทนแล้วกันหายไปอีกแล้วมีพลังเทเลอพอร์ตหรือไงเมื่อกี้เพิ่งเปิดปิดกล้องกลับมาอีกทีหายตัวมาตกเเฟทปะครับฟ็บอกซี่ยังไม่มาเฟาดดี้อยู่ชิกันอยู่ที่เดิมบอนนี่ก็เลยขยับมาแล้วบอนนี่มาปิดประตูชีกมาปิดประตูฟ็อกซี่หาย เฟดี้ <F> ผมจะรู้วิธีรับมือนะในภาคไฟในแอสฟัมตี้เฟดี้คือตัวไหนเออนั่นสี่เฟดี้คือตัวไหนฮะมันรับมือไงก่อนตัวตลกก็เออตัวตลกที่ห้างเปิดปิดกล้องบ่อยหมดใกแล้วอ่ะ อีหอโอเคตีหนึ่งแนละ้วมามาแล้วมาแล้วมาแล้วสินะเงี้ยหูฟังมาแล้วปะมาแล้วแล้วฮึฮ่าเสียใจย้วยที่นายเป็นหุ่นยนต์ชันรุ้ได้ยินเสียงเสียงของนายมาันดัง เขาเรียกว่า step no no cam ครับ no cam ขีกาน่ายังไม่มามั้งไม่ต้องเปิดแล้วอันนี้ขนาดคืนสองเองผมว่าคืนหกคนผ่านได้ก็เทพมากแหละ custom ไหนยี่สิบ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 นี่ก็โอ้โหแล้วไฟใน e v e r d a y ultimate custom ไหนอ่ะโอ้โหทุกตัวผ่านได้มีไหมมีครับแต่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่คือคอม แล้วผมมีโทรศัพท์คอมผมเล่นเล่นเราค้างมากถ้าผมจะเล่นต้องเล่นผ่านทางโทรศัพท์แล้วผมจะเล่นยังไงอาจ security ผิดผมอาจจะรีวิวนะครับแต่ก็อาจจะไม่ด้วยเพราะว่าเครื่องผมมันค้างช่วงเนี้ยมันค้างเพออะไรก็มีครับดังนั้นผมจะมาเล่นพาคหนึ่งพาคสองพา,าคสามสี่ห้าหก เจ๋งไหมเล่นกับทุกภาคเฮลวันเท็ดแม่นแน่ครับอาจจะอาจจะเล่นเฮลวันเท็ดก็ได้โอเคตอนนี้มองโฟกัสกับตรงนี้ก่อนรู้สึกกลัวๆแล้วก็แต่คุยเพื่อนโม้เกินโอเคเช็คเช็คโอเคบอนนี้อยู่เฟตี้อยู่ ไอชิกะอยู่นี่ยังไม่ใกล้ยังไม่มีตัวไหนใกล้แต่วอนนี่กลัววาร์มมา,มากมนี่ไหนอโอ้ยตียังไม่ตีสามเลยแปดห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วทำเพลงทำเพลงเหรอทำเพงลงอะไรดี สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในไฟในแอดเฟดีหงฮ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 งหงหงแค่นั่นแหละอ่าพัดลมทำให้ฉันรู้สึกเย็นเหลือเกินแต่นนี้เขากใกล้ทุกทีจิกาเขาไม่มาสักที ตีสามแล้วโอเคแบตบเกินห้าสิบเปอร์เซ็นมีโอกาสรอดโยเวนมันจะมาโคตรมหาทีผมน่าจะเปลืองแปบดบ้วยกับการป้องกันมันเลยใครมันปิดกล้องวะมันเป็นถอดปักตรงไหนแล้วใครเสียบปักให้เนี่ยน่าจะเสียบเองมั้ง <c oughs> แล้วตอนนี้บอนนี่หายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวหายไปแล้วอ่ะอืมไอ,อ,อ้ฟอกซี่เฮ้ยอย่าวิ่งมาแบบนี้ดี เฮ้ยผมเปิดเปิดกล้องมาอีกีคือมัอนวิ่งมาแล้วอะ่ะเดี๋ยวอยา่าโกงอยาง่าโกงโอ้ทำทำสยองได้ไงนี้ไม่ไปด้วยไม่ไปง่ายๆด้วยดิ้นเสียงชิก้าแล้วก็เสียงยมย่ยมแล้วก็ไม่ไปสักที เฟดี้ยังอยู่ชิก้าอยู่ในห้องครัวบอนนี้กลับไปจุดเริ่มต้นไประเคียฟ็ฟกซี่ยังไม่ออกมาตีสี่แล้วตีสี่แหละ837% uh, ผมว่าผมต้องเลือกดูกล้องที่สำคัญอะ่ะแบบถ้าไม่ดูไม่เราจะแพ้ผมอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มหน่อยครั้งหน้าจะรับมือได้ง่ายขึ้นเยอะเลย บันนี่อยู่ตรงนี้ไม่ต้องเช็คหรอกฟ็อกซี่นี่เสียวสุดเลยวิ่งมาแบบเอ่อถ้าปิดไม่ทันนี่ตายนะเมื่อกี้อืมมันจริงจริงเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นมันเห็นหน้าบันนี่เมื่อกี้แล้ใครปิดกล้องอีกแล้ววะ ยี่สิบก้าเปอร์เซ็นต์ครับบอลนี้เฮ้ยเมื่อกี้บอลน,นี้อยู่กล้องห้าทำไมมามาแล้วเหรอไว่เกินไปอ่ะยังอยู่อีกอ่ะขี้านี่ไม่เห็นเลยหรือเห็นแต่ไม่รู้ไม่ขยับจริงเหรอ เสียงเสียงชิคก้าอ๋อวันนี้ย้ายห้องย้ายห้องเฟสนี้ก็เตรียมเข้าแล้วโอ้ทำไมตอนเปิดไฟไม่เจอเปิดกล้องปุกมาเลยฟักซีก็เตรียมนะเอาวันนี้ไปแล้วไวมากครานี้ไวจังนะตีหกแล้วแปดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปิดเลยดิมันเนี่ยอืมฮึสิกาใกล้มาแล้วเสียงถึงยิงนี่โคตรหลอนฟ็อกซี่นี่ยังไม่มาเสียงชิกเดินเสียงชิก้าชิก้าหายไปเลย ทำคัวอ,อยู่นี่เสียงเดินอยู่นะฟกตดีฟิตสุดท้ายแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ดูแป๊บเจ้าเองเข้าเฟสสุดท้ายแล้วโอ้ยโอ๊ยตกใจปิดเลยดีไหมเนี่ย yes a l r ครับสำหรับวันนี้ก็ถึงคืนที่2แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดสมัสมกนะครับสวัสดีครับ